ดวง7วันเกิดประจำวันที่ 4 มกราคม 2569 สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันนี้ เป็นวันแห่งการใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ในการทำงาน ซึ่งจะนำมาซึ่งไอเดียใหม่ๆ และความสำเร็จได้ไม่ยาก นักด้านความรักจะเต็มไปด้วยความโรแมนติกและความหวาน การเปิดเผยความรู้สึกดีๆ จะทำให้ทั้งสองฝ่ายมีความสุขและตื่นเต้นในการใช้ชีวิตร่วมกัน สีนำโชคที่ส่งเสริมด้านรายได้ และการค้าขายคือ สีเขียวและสีฟ้า ส่วนทิศตะวันออกเฉียงใต้จะเป็นทิศมงคลที่ช่วยเสริมสร้างอำนาจ วาสนาบารมี และทำให้เป็นที่เคารพ ส่วนช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้คือช่วง 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีและ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ผู้ที่เกิดในวันอังคารวันนี้อาจจะต้องเผชิญกับงานที่ต้องใช้ความอดทนและความพยายามเป็นพิเศษ แต่หากคุณตั้งใจจริงก็จะมีโอกาสบรรลุเป้าหมายและได้รับการชื่นชมอย่างแน่นอนในเรื่องความรัก อาจจะต้องใช้เวลาและความเข้าใจในการสร้างความรู้สึกปลอดภัยและความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์ สีน้ำตาลจะเป็นสีนำโชคที่ช่วยเสริมด้านโชคลาภและความสำเร็จให้ลุล่วงไปด้วยดี ทิศใต้จะเป็นทิศที่ส่งเสริมความรักและการอุปถัมภะจากผู้ใหญ่ ส่วนช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือ 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาที สำหรับชาววันพุธวันนี้เป็นวันที่การงานจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วด้วยโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาควรเตรียมตัวให้พร้อมและกล้าที่จะเสี่ยงกับสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ด้านความรักจะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น การเปิดใจรับความรักและสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงจะนำมาซึ่งความสุขสีดำและสีเทาจะช่วยเสริมธุรกิจให้มีผลกำไรและโชคลาภจากการเสี่ยงดวง ทิศตะวันตกจะช่วยส่งเสริมความรักและความสัมพันธ์ที่ดี รวมถึงการได้พบปะกับคนที่ถูกใจอย่างไม่คาดฝัน ช่วงเวลาที่เป็นมงคลคือ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา และ 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันนี้ ความรู้และประสบการณ์ที่ลึกซึ้งในงาน จะนำมาซึ่งการยอมรับและความเชื่อมั่นจากผู้อื่น คุณจะเป็นคนที่น่าปรึกษาและได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้าง ด้านความรัก ความสัมพันธ์จะมีความลึกซึ้งและเติมเต็มจิตใจ ทำให้คุณมีความสุขและรู้สึกอิ่ม เอม สีเหลือง และสีทอง จะช่วยเสริมความรัก ความประทับใจ และการสนับสนุนจากผู้อื่น ทิศตะวันตกเฉียงใต้จะช่วยส่งเสริมความสำเร็จด้านการเงิน การค้าขาย และการเจรจาต่อรอง ช่วงเวลาที่เป็นมงคล คือ 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกาและ 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ ความยุติธรรมและความซื่อสัตย์จะนำมาซึ่งความเป็นผู้นำที่ดี และความไว้วางใจจากทีมงานและผู้ร่วมงาน การตัดสินใจที่ถูกต้องจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการทำงาน ด้านความรัก ความซื่อสัตย์และการให้เกียรติซึ่งกันและกันจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและยั่งยืน สีแดงและสีแสดจะช่วยเสริมผลสำเร็จ ชื่อเสียง และโชคลาภทิศเหนือจะเป็นทิศที่ส่งเสริมการค้าขายทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงโชคลาภจากการเสี่ยงดวง ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด คือ 7:30 น.ถึง 9:30 น.และ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา สำหรับชาววันศุกร์วันนี้ การเติบโตในหน้าที่การงาน จะมาจากการนำประสบการณ์เดิมมาประยุกต์ใช้ ซึ่งจะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมาย ด้านความรัก ความทรงจำที่ดีจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกปลอดภัย และมีความสุขในการใช้ชีวิตร่วมกัน สีม่วงและสีแดง จะเป็นสีนำโชคที่ช่วยเสริมความรักให้สมหวัง และมีคนชื่นชอบมากมาย ทิศตะวันตกเฉียงเหนือจะเป็นทิศที่ส่งเสริมความสำเร็จในการสอบแข่งขัน การเลื่อนตำแหน่ง และการก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ช่วงเวลาที่เป็นมงคลคือ 8:30 น.ถึง 10 นาฬิกาและ 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ผู้ที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ ควรหาเวลาพักผ่อนและผ่อนคลายบ้าง จะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่อยู่รอบตัว และมีไอเดียใหม่ๆ ที่พร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคต ด้านความรัก ควรใช้เวลาทบทวนความสัมพันธ์ และเข้าใจคุณค่าของคนรัก ซึ่งจะทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกซาบซึ้ง และมีความสุขในการใช้ชีวิตร่วมกัน สีชมพูจะช่วยเสริมการสนับสนุนความอุปถัมภะและความช่วยเหลือจากผู้อื่น ทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ส่งเสริมการค้าขายให้มีกำไรดี และการลงทุนที่ประสบความสำเร็จ ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือ 8:30 น.ถึง 10 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้ คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง ความพยายามของคุณจะได้รับการตอบแทนอย่างคุ้มค่า และเป็นที่ชื่นชม ด้านความรัก คนรักของคุณจะมอบความอบอุ่น และความสดใสเหมือนแสงตะวัน ความสัมพันธ์ของคุณจะเต็มไปด้วยความรัก ความเอาใจใส่ และความสุข ทิศตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นทิศที่ส่งเสริมความรักและความสัมพันธ์ที่ดี รวมถึงการได้รับความช่วยเหลือจากมิตรสหาย สีขาวและสีเงินจะช่วยเสริมพลังบารมี วาสนา และโชคลาภ ช่วงเวลาที่เป็นมงคลคือ 5:30 น.ถึง 7:30 น.และ 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา